ดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ช่วยสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณา และช่วยสนับสนุน โดยการกดสมัครสมาชิกสำหรับสมาชิก
สามารถดูได้มากกว่า ยี่สิบ กว่าตอน แล้วเราจะมีละครใหม่ๆมาให้ดูมากกว่าใครๆ วิธีการสมัครก็ง่ายๆนะครับ แค่กดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่คำอธิบายใต้คลิป สำหรับเรื่องนี้เป็นเรื่องของพี่ชายเสี่ยวอูที่มาจากโลกอื่น พร้อมกับพลังพิเศษและความสามารถในการกลืนกินวงแหวนวิญญาณ เรื่องราวจะเริ่มต้นตั้งแต่แม่เสี่ยวอูยังไม่ตาย มาดูกันว่าพี่ชายเสี่ยวอูจะทรงพลังแค่ไหนและเมื่อเจอกับถังซานเรื่องราวจะเป็นยังไง มาติดตามกันได้นะครับ สำหรับช่วงเวลาลงคลิปเราจะลงสามช่วงเวลานะครับ นั่นก็คือช่วงเช้า แปดนาฬิกา ช่วงเที่ยง สิบสองนาฬิกาสิบห้านาที และช่วงเย็น สิบแปดนาฬิกานะครับ สำหรับวันอาทิตย์กับวันจันทร์ เราจะลงสองช่วงเวลาเท่านั้นนะครับ นั่นก็คือตอนเช้า แปดนาฬิกา ตอนเที่ยง สิบสองนาฬิกาสิบห้านาที เรามารับชมตอนต่อไปกันเลยนะครับชายร่างอ้วนที่มาจากตระกูลค้อนสายฟ้าพูดอย่างมีอำนาจ และสั่งลูกน้องของมันทันที เมื่อเห็นว่าลูกพี่สั่งอย่างนั้น ผู้ใต้บังคับบัญชาของเขาสองสามคนก็ได้วิ่งไปที่เสี่ยวโจ และเสี่ยวโจก็รู้สึกว่าพวกเขาอยู่ในระดับของวิญญาจารย์สี่วงแหวน เสี่ยวโจยิ้มและเดินออกมาทันใดนั้น แรงกดดันมหาศาลก็ถูกปลดปล่อยและพลังวิญญาณก็กดเข้าที่ทหารที่พุ่งเข้ามาโดยตรงและพวกเขาทั้งหมดก็คุกเข่าลงกับพื้น มันเป็นไปได้อย่างไร ชายร่างอ้วนฟันทองแทบไม่อยากจะเชื่อสายตาของตัวเอง เขาต้องรู้ว่าทหารองครักษ์เหล่านี้อยู่ในระดับสี่วงแหวนวิญญาณ ซึ่งสี่วงแหวนวิญญาณนั้นก็ทรงพลังมากสำหรับคนทั่วไปอยู่แล้ว เด็กชายที่อยู่ตรงหน้าเขาอายุแค่สิบกว่าปีเท่านั้น ทำไมทหารองครักษ์ทั้งหมดเหล่านี้ถึงได้คุกเข่าอยู่ตรงหน้าเขา เสี่ยวจูมองดูชายร่างอ้วนฟันสีทองแล้วพูดเบาๆว่าเจ้าอยากจะซื้อพวกนี้ไปทำไม พวกมันก็เป็นแค่ของเล่นแน่นอนว่าข้าซื้อพวกมันเพื่อความสนุก พวกมันจะทำอะไรได้อีก ชายร่างอ้วนฟันสีทองพูดอย่างเฉียบขาด เจ้าซื้อเพื่อความสนุกงั้นเหรอ เสี่ยวโจมองดูชายร่างอ้วนฟันสีทองด้วยความเย็นชา ถึงแม้ว่าเขาจะไม่ใช่คนจิตใจดี แต่เขาก็เป็นคนมีศีลธรรมและไม่อาจยอมรับได้ว่ามนุษย์เกิดมาเพื่อเป็นของเล่นให้กับคนอื่นสำหรับเขาแล้วทุกคนควรจะมีสิทธิและเสรีภาพเป็นของตัวเอง แม้แต่สัตว์วิญญาณข้ามสายพันธุ์เหล่านี้ ก็ควรจะมีสิทธิและเสรีภาพเช่นกัน เขาไม่สามารถที่จะควบคุมเรื่องราวในโลกนี้ได้แต่เขาสามารถควบคุมเรื่องราวเฉพาะหน้าได้ตอนนี้เขาโกรธมากและมองไปที่เจ้าอ้วนฟันสีทองและพูดว่าจริงๆงั้นเหรอหลังจากคำพูดนั้นความกดดันก็เพิ่มขึ้นอย่างกระทันหันและเจ้าอ้วนฟันสีทองก็คุกเข่าลงต่อหน้าเสี่ยวจูเช่นกัน ในขณะนั้นเจ้าอ้วนฟันสีทองก็ตระหนักได้ว่าเสี่ยวจูไม่ใช่คนธรรมดา จึงรีบวิงวอนขอความเมตตาว่า ท่านผู้ทรงพลังให้อภัยข้าเถอะข้าไม่รู้ว่าจะทำให้ท่านโกรธแบบนี้ข้ามีตาหามีแววไม่ปล่อยข้าไปเถอะ เสี่ยวจูส่ายหัวและก้าวเท้าอีกข้างออกไปทันใดนั้นผู้คนทั้งหมดที่คุกเข่าอยู่บนพื้นก็ระเบิดระเบิดออกมาเป็นกลุ่มสายเลือด แต่ไม่นานก็กลายเป็นโลกสีขาวบริสุทธิ์เช่นเดิมเนื่องจากหิมะตกหนักมาก เมื่อเห็นว่ามีคนฆ่าคนประชาชนที่อยู่รอบข้างก็เฉยเมย ดูเหมือนว่าพวกเขาจะเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้แท้จริงแล้วนี่คือเมืองแห่งบาปเมืองแห่งบาปและความปรารถนาที่นี่ตราบใดที่เรามีพลังไม่ว่าจะฆ่าหรือทำอะไรก็ไม่มีใครสนใจเรา เสี่ยวโจปล่อยเด็กสาวออกจากกรงเด็กสาวตกใจกลัวและจ้องมองเสี่ยวจูด้วยความกลัวเนื่องจากพวกเธอเห็นการกระทำของเสี่ยวโจผู้คนจำนวนมากตายเพียงแค่พริบตาเดียวเท่านั้นซึ่งเพียงพอที่จะพิสูจน์พลังของเสี่ยวโจ เสี่ยวโจยิ้มให้กับพวกเธอและพูดว่าเอาละพวกเจ้าเป็นอิสระแล้วออกไปได้ หญิงสาวมองหน้ากันเพราะพวกเธอไม่มีบ้านให้อยู่อาศัยและไม่รู้ว่าจะไปทางใด เท้าแดงก่ำด้วยความหนาวเหน็บแทบไม่มีรอยสึกหรอหญิงสาวสองสามคนนั่งยองๆด้วยกันและตัวสั่นเทา การเดินทางของเสี่ยวโจไม่สะดวกที่จะพาผู้คนไปด้วยไม่ฉะนั้นเขาจะทิ้งเสี่ยวอูไว้ที่ป่าใหญ่ชิงโตทำไม ดังนั้นเสี่ยวโจจึงไม่ยอมพาสาวๆไปด้วยเขาช่วยพวกเธอไว้และเขาก็ทำดีที่สุดแล้วเสี่ยวโจเดินเข้ามาทันใดนั้นก็มีหญิงสาวหลายคนเดินตามเขาไปแบบนี้เขาทนไม่ไหวแล้วจริงๆเขาจึงเข้าไปในเมืองเพื่อซื้อเสื้อผ้าและรองเท้าให้กับพวกเธอจากนั้นก็พาพวกเธอไปกินข้าวและพูดว่าเอาละพวกเจ้าไปเถอะ ข้าพาคนอื่นไปด้วยไม่ได้จริงๆพวกเจ้าจะตามข้ามาแบบนี้มันอันตรายมาก จู่ๆหญิงสาวสองสามคนก็คุกเข่าลงก้มศีรษะต่อหน้าเสี่ยวจูจากนั้นก็กอดกันและออกจากโรงแรมนี้ไป ทันทีที่พวกเธอเดินออกจากร้านไปก็มีม้าสองตัวล้อมรอบพวกเธอไว้และทันใดนั้นก็มีลูกธนูดอกหนึ่งพุ่งผ่านเจาะทะลุร่างกายของพวกเธออะไรนะเสียงกรีดร้องและคร่ำครวญดังออกมาจากปากของหญิงสาวตัวน้อยทั้งห้าคนร่างกายผอมบางของพวกเธอล้มลงทันทีหลังจากโดนโจมตีทันใดนั้นหญิงสาวตัวน้อยหลายคนก็ล้มลงกับพื้นและเลือดสีแดงสดที่ไหลลงมาจากร่างกายที่อ่อนแอ ของเด็กหญิงตัวน้อยทำให้พื้นดินสีขาวราวกับหิมะกลายเป็นสีแดงช่างเผด็จการและดูเดือดรวดเร็วจริงๆทั้งหมดนี้เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วจนไม่มีใครตอบสนองทันมีกลุ่มคนสวมชุดเกราะขี่ม้ามาแล้วชายหนุ่มผู้หนึ่งนำหน้าใบหน้าของเขาดูโอหังถือดาบโบราณห้อยอยู่ที่เอวดูน่าเกรงขามเขามีรูปร่างผอมเพรียวแต่งกายด้วยชุดสีขาวใบหน้าซีดเผือด ในขณะนี้มือข้างหนึ่งเปื้อนเลือดกำนกกระจอกตัวน้อยไว้แน่นขณะที่จ้องมองเสี่ยวโจยิ้มอย่างเศร้าหมองและพูดว่าเจ้าหนูน้อยเจ้าเป็นคนฆ่าพี่ชายของข้างั้นเหรอใช่หรือไม่เมื่อเห็นกลุ่มคนเหล่านี้พ่อค้าแม่ค้าและผู้คนที่เดินผ่านไปมาก็รู้สึกตกใจเพราะพวกเขารู้กันดีอยู่แล้วว่าสัญลักษณ์บนร่างกายของพวกเขาทั้งหมดหมายถึงอะไร นั่นคือสัญลักษณ์ของตระกูลค้อนสายฟ้าตระกูลค้อนสายฟ้าเป็นตระกูลใหญ่ในเมืองแห่งคนบาปถึงแม้ว่าจะมีตระกูลตั้งถิ่นฐานอยู่ในเมืองแห่งคนบาปเพียงไม่กี่ตระกูลแต่ตระกูลค้อนสายฟ้าก็เป็นหนึ่งในนั้นไม่เคยมีใครกล้ายั่วยุตระกูลค้อนสายฟ้าซึ่งเป็นตระกูลใหญ่แต่เสี่ยวโจกับฆ่าสมาชิกของตระกูลค้อนสายฟ้าและฆ่าไปมากกว่าหนึ่งคน เมื่อพูดถึงเรื่องนี้ชายชราจากตระกูลค้อนสายฟ้าก็ถูกฆ่าโดยเสี่ยวจูเช่นกัน เมื่อเห็นฉากนี้เสี่ยวจูก็โกรธมากแม้ว่าเขาจะไม่ใช่ญาติกับเด็กสาวพวกนั้นแต่เด็กสาวพวกนั้นก็เป็นคนที่มีชีวิตอยู่และพวกเธอก็ตัวเล็กนิดเดียวแต่ผู้คนเหล่านี้ก็ยังโจมตีเธออย่างไร้ความปราณีทันใดนั้นหัวใจของเสี่ยวจูก็เต็มด้วยความขุ่นเคือง หากเขาไม่ฆ่าพวกเขาก็คงยากที่จะเข้าใจความเกลียดชังเพียงหนึ่งเดียวของเสี่ยวโจ เสี่ยวโจเดินออกไปทีละก้าวทันใดนั้นชายหนุ่มผู้สูงศักดิ์ก็มองเสี่ยวโจและพูดว่าเจ้าหนุ่มน้อยเจ้าคุกเข่าลงข้ามีเรื่องจะพูดกับเจ้า อะไรนะข้าบอกให้เจ้าคุกเข่าลง ในขณะนี้บรรยากาศทั่วทั้งถนนดูเหมือนจะเงียบสงบไร้ซึ่งเสียงใดๆสายตาของทุกคนจ้องมองไปที่เสี่ยวโจโดยตรงโดยเฉพาะผู้ใต้บังคับบัญชาเหล่านั้นและแต่ละคนก็เต็มไปด้วยถ้อยคำเสียดสีและเยาะเย้ยพวกเขาตะโกนว่าคุกเข่าลงคุกเข่าลงเสียงนี้ช่างหยาบคายและไม่น่าฟังเอาเสียเลยบนท้องถนนในเมืองแห่งคนบาปแต่ทว่าเสี่ยวโจไม่ได้รู้สึกละอายใจแต่กลับมีความเครียดแค้นเท่านั้น เขามีความหมายแปลกๆและจริงจังอยู่ที่มุมปากของเขา เจ้าชอบให้คนคุกเข่างั้นเหรอ ชายหนุ่มมองมาที่เสี่ยวจูอย่างแผ่วเบาและพูดว่าเจ้าหนูน้อย ถึงแม้ว่าเจ้าจะฆ่าพี่ชายของข้าแต่ข้าก็ไม่ได้พยายามที่จะแก้แค้นให้กับพี่ชายของข้า พี่ชายของข้ามันก็แค่ขยะ เขาสมควรได้รับโทษหากเขาตายแต่เจ้าเจ้าออกมาจากป่าน้ำแข็งเจ้าได้เห็นชายชราที่อยู่ในป่าน้ำแข็งหรือไม่ ใช่ ข้าเห็นชายชราคนนั้น เสี่ยวจูตอบอย่างสบาย ท่านปู่ของข้า ตอนนี้เขาเป็นยังไงบ้าง ชายหนุ่มคนนั้นถามอย่างรวดเร็ว ฮ่าฮ่า เจ้าถามว่าชายชราเป็นยังไงงั้นเหรอ เขาเป็นสมาชิกของค้อนสายฟ้าใช่หรือไม่ ในตอนนี้เขากำลังรอพวกเจ้าอยู่ในนรกแล้ว เสี่ยวจูกล่าวอย่างเฉียบขาด เสียงอันเผด็จการนี้เมื่อพูดถึงทันใดนั้นทุกคนก็ตกตะลึง นี่เจ้า เจ้าฆ่าปู่ของข้างั้นเหรอ ชายหนุ่มมองดูเสี่ยวจูด้วยความไม่เชื่อ ฮ่าฮ่า เขาทำให้ข้าโกรธ ข้าไม่เพียงแต่ฆ่าปู่ของเจ้าเท่านั้น แต่ข้าจะฆ่าเจ้าในอีกไม่ช้าอีกด้วย หลังจากฆ่าเจ้าแล้ว ข้าก็จะทำลายตระกูลค้อนสายฟ้าของเจ้าให้หมดสิ้นไป ในขณะนี้แสงสว่างอันดุร้ายปรากฏขึ้นในดวงตาของเสี่ยวโจ ฆ่ามัน ชายหนุ่มผู้สูงศักดิ์ก็ออกคำสั่ง ทันใดนั้นลูกธนูก็พุ่งไปที่เสี่ยวโจ เสี่ยวโจ ยิ้มอย่างเย็นชาและโบกมือเล็กน้อย พลังวิญญาณมหาศาลพุ่งออกมาทันใดนั้น ลูกธนูทั้งหมดก็ถูกป้องกันโดยเสี่ยวโจ ในขณะนั้น หมัดเหล็กก็แผ่ซ่านไปในบรรยากาศอันร้อนระอุและอันตราย มันต่อยไปที่เสี่ยวโจที่กำลังพุ่งเข้ามา มีเสียงดังเกิดขึ้น คลื่นลมรุนแรงซึ่งมีศูนย์กลางอยู่ที่เสี่ยวโจพัดไปทุกทิศทุกทาง เสียงหวีดอย่างบ้าคลั่งและแพร่กระจาย ดังสนั่นหวั่นไหวจนผู้คนที่เดินไปมาต่างก้าวถอยหลังไปพร้อมกับใบหน้าที่ตกตะลึง โดยเฉพาะหมัดอันเลวร้ายนั้นได้โจมตีเสี่ยวจูอย่างรุนแรง มันก็แค่นั้นเอง ในใจของผู้คนที่เดินผ่านไปมาและพ่อค้าแม่ค้าทุกคนดูเหมือนว่าพวกเขาจะเห็นภาพอันน่าเศร้าของเสี่ยวโจที่ถูกหมัดเหล็กพัดหายไปและกระอักเป็นเลือดลงพื้น แม้แต่คนใจอ่อนบางคนก็ยังหลับตาและไม่อาจที่จะทนมองอีกครั้ง ไม่ใช่แค่พวกเขาเท่านั้น ทุกคนคิดว่าเสี่ยวโจไม่อาจที่จะรับหมัดนี้ได้ ผู้ใต้บังคับบัญชาเหล่านั้นมีความมั่นใจมากยิ่งขึ้น เพราะพวกเขารู้ว่าเจ้านายของพวกเขาคือราชาวิญญาณ ราชาวิญญาณเมื่ออายุ ยี่สิบ ปี และเป็นราชาวิญญาณที่อายุน้อยที่สุดในตระกูลค้อนสายฟ้าของพวกเขา ด้วยหมัดเดียว แม้แต่เหล็กทองแดงลึกลับก็อาจจะแตกกระจาย ไม่ต้องพูดถึงเสี่ยวโจ ในขณะนี้รอยยิ้มบนใบหน้าของพวกเขาก็เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ ไปตายซะ ในขณะที่กำลังหายใจ หมัดเหล็กของชายหนุ่มคนนี้ก็ได้โจมตีลงตรงหน้าเสี่ยวจูแล้ว ตอนนี้เลยทันใดนั้น ฝีเท้าของเสี่ยวจูก็แตะพื้นและทันใดนั้น ร่างทั้งร่างก็หายไปในพริบตา เกิดอะไรขึ้นในฉากนี้หมัดของชายหนุ่มที่ชกไปที่เสี่ยวจูก็พลาดไป และแรงโจมตีที่น่าสะพรึงกลัว เกือบจะทำให้เขาเซไปแต่ทว่าก่อนที่เขาจะทันได้ตอบสนองเสี่ยวโจก็หายไปได้อย่างไร เขาสัมผัสได้ถึงเพียงสายลมที่พัดผ่านหลังของเขาและความรู้สึกเจ็บปวดอย่างรุนแรงที่กระดูกของเขาซึ่งทำให้เด็กหนุ่มคนนั้นหวาดกลัว ในขณะนี้เสี่ยวจูก็ปรากฏตัวขึ้นในอากาศทันทีปีกสีแดงด้านหลังของเขาแผ่กว้างออกและขนบนปีกของเขาก็ตั้งขึ้นทันทีทักษะปีกสังหารขนนกก็พุ่งออกมาเขาต้องการหลบแต่มันก็เร็วเกินไปและกระทันหันเกินไปดังนั้นเขาจึงหลีกเลี่ยงไม่ได้เลย ชายหนุ่มคนนั้นที่มาจากตระกูลค้อนสายฟ้าก็ทำได้เพียงเท่านั้น ฝ่ามือเหล็กแทงทะลุไปที่เอวด้านหลังของเขาทันที เกิดอะไรขึ้นชายหนุ่มร้องเสียงโหยหวนอย่างน่าสงสารใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความตกใจสยองขวัญตกตะลึงและความไม่เชื่อและเสียงที่ตอบกลับเขาเป็นเพียงเสียงที่เนื้อถูกแทงเท่านั้น ในขณะนี้ทั้งโลกเงียบสงบสิ้นดี เมื่อเห็นขนนกพุ่งเข้าใส่ร่างกายของพวกเขามีเสียงระเบิดดังขึ้นไม่กี่ครั้งก่อนที่พวกมันทั้งหมดจะระเบิดเป็นหมอกสายเลือดทั้งหมดในเวลานี้ทุกคนมองไปที่เสี่ยวจูด้วยความประหลาดใจ เขาเหมือนกับเป็นปีศาจมาจากนรกเดินไปข้างหน้าทีละก้าวทีละก้าวและเสี่ยวจูก็มาถึงสถานที่ซึ่งเป็นคฤหาสน์ของค้อนสายฟ้าที่ตั้งอยู่ในเมืองแห่งคนบาปทันใดนั้นชายคนหนึ่งก็วิ่งออกมาและล้อมรอบเสี่ยวจูไว้เสี่ยวจูปลดปล่อยพลังของจักรพรรดิวิญญาณออกมาทันทีทันใดนั้น คนคนนั้นซึ่งอยู่ในระดับมหาปราชญ์วิญญาณก็ได้วิ่งออกมาพร้อมกับทีมงานของพวกเขามองไปที่เสี่ยวจูตรงหน้าและถามว่าเจ้าหนูเจ้าบุกเข้ามาในที่อยู่อาศัยของตระกูลค้อนสายฟ้าของข้าทำไม เสี่ยวจูยิ้มที่มุมปากของเขาและมองดูพวกเขาอย่างเย็นชาและพูดว่าวันนี้ข้าจะมาที่นี่เพื่อทำลายตระกูลค้อนสายฟ้าของพวกเจ้า ทำลายตระกูลค้อนสายฟ้าของเรางั้นเหรอเจ้ามันช่างโอหังจริงๆมหาปราชญ์วิญญาณคนนั้นกล่าวอย่างเฉียบขาดเสี่ยวจูมองดูพวกเขาด้วยรอยยิ้มเย็นชารัศมีบนร่างกายของเขาก็ระเบิดออกมา วงแหวนวิญญาณทั้งหกวงปรากฏขึ้นบนร่างกายของเขาเสี่ยวโจไม่ได้ปลอมแปลงวงแหวนวิญญาณใดๆทั้งหมดถูกเปิดเผยต่อหน้าพวกเขา เสี่ยวโจไม่ให้พวกเขามีเวลาที่ต้องประหลาดใจและดาบกระดูกในมือของเขาก็ถูกฟันเข้าไปหาพวกเขาทันทีเสี่ยวจูก้าวเข้าไปในบ้านของตระกูลค้อนสายฟ้าทีละก้าวและแรงกระตุ้นบนร่างกายของเขาก็ระเบิดออกมาทันทีโดยมีวงแหวนวิญญาณหกวงอยู่บนร่างกายของเขาเป็นประกายแสง ดาบกระดูกในมือของเขาเป็นประกายด้วยแสงเย็นและปีกสีแดงบนหลังของเขาก็เปิดออกเหมือนกับเทพเจ้าปีศาจก้าวไปทีละก้าวไปที่บ้านของตระกูลค้อนสายฟ้า มีความโหดร้ายและไร้ความปราณี นี่คือเมืองหลวงแห่งบาปไม่ว่าเราจะทำอะไรที่นี่ ก็ล้วนไร้เหตุผล เพราะที่นี่คือที่ที่ไม่มีระเบียบ ตราบใดที่เราเข้มแข็ง เราก็สามารถที่จะทำอะไรก็ได้
เหตุการณ์จะเป็นอย่างไร โปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ